สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมก้องคุงนะครับ วันนี้เราจะมาในช่วงของการลองใส่ DX G-phone นะครับ แต่ความจริงมันต้องลองเล่นนะฮะ แต่ชื่อช่วงที่ผมตั้งขึ้นมาก็คือลองใส่นะฮะ ครับ ไอตัว G-phone ที่ผมจะเอามาลองใส่เนี่ยก็คือ ล็อต เจ พี นะฮะ เพราะว่าล็อต Power เสียงมันเบามากนะฮะ แบบที่อยู่ในคลิปรีวิวนะฮะ เสียงมันเบามากจนแทบจะไม่ได้ได้จนแทบจะไม่ได้ยินเลยนะ ครับ แล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ตอนที่ กาพวกกาโอเรนเจอร์จะแปลงร่างเนี่ยเขาจะพูดว่า กาโอ Access นะฮะ เราก็จะกดปุ่มแล้วก็พูดว่ากาโอ Access นะฮะ แล้วผมก็จะไม่ขอทำท่าแบบในเรื่องนะที่มันเอาโทรศัพท์ไปจ่อหูแล้วทำมืออย่างเงี้ยฮะ มันเหมือนคุยโทรศัพท์อะแต่ที่ผมจะทำอย่างนี้แทนนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นไฟได้นะฮะถ้าทำอย่างนี้มันไม่เห็นไฟนะฮะ ครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ กาโอ Access ลองอีกทีนะฮะ กาโอ Access ก็ทำไมคลิปมันถึงสั้นจังใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่า ลูกเล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ แค่กดปุ่มแล้วก็แปลงร่างเฉยๆส่วนลูกเล่นที่กดแล้วจะเป็นเสียงโทรเข้าก็ ไม่ ไม่รู้ว่าจะทำท่ายังไงดีนะฮะ ก็ขอจบการลองใส่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ